แม่มอสสวัสดีฮะแหมไม่เจอนานนะ
ฮัลโหลพี่หน้ามีบัตรอันเจียหรือเปล่าครับ พี่มีบัตรอันเจียหรือเปล่า
สวัสดีครับ ท่านวุฒิสมาชิก
ท่านอยู่ไหน
อยู่สอนอครับ
อ้าวทำไมติดคุกอ่ะ
ไม่ติดพี่ มีเรื่องมีราวอะไรกันไม่รู้เนี่ยเอด้าไปแทงตำรวจสิงโตโดนตำรวจทำร้ายอะไรก็ไม่รู้ ใช่แล้วสิงโตก็เหมือนน่าจะอยู่ในเหตุการณ์แล้วสิงโตก็มาบอกว่าตำรวจทำร้ายสิงโตก็เลยจะมาแบบมาเคลียร์มาขอคำขอโทษอะไรเงี้ยยังไม่เสร็จเลยอะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่สภาไม่ได้เดี๋ยวแวะไปจอยเดี๋ยวแวะไปจอยดีกว่าเรื่อง
เนี่ยเดทกับเมลอนอยู่เนี่ย
อ้าวเดทอยู่โอเค
ครับผม
ชัดเจนครับ
ขอรูปใน15317
พี่อยากได้คำขอโทษอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
ใช่ที่เขายิงพี่อ่ะแล้วใช่แล้วที่เขาล็อกมือพี่โดยไม่ขออนุญาตอ่ะ
นอนแล้วเหรอคุณตำรวจ
แต่พี่ไม่เอาคำขอโทษจากคนอื่น พี่ต้องการจากเขา
เอ้าตำรวจคนนี้อยู่ในเหตุการณ์นี่ น่าจะเล่าได้เปล่า
เล่าไปแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ คุณไฮ
ครับ
จำได้แล้ว เจอบ่อย เอา เบสทำไมอะเธอทำอะไรผิดอะ
ใครหรอ
กระซิบนะ เอด้าโดนยิงไหม
ไม่โดน ผมโดน
โอเค สิงโตโดนคนเดียวถูกไหมแต่สิงโตไม่ได้คว้าอาวุธเลยถูกไหม
พี่แค่โดนจับบ่อยเอง
ใช่
ไม่เคยอาบกูสะอาด
โอเค
กระซิบมันไกลนะครับพี่ปีเตอร์
ตีปัดด้วยนะ
เอาเฮ้ยใครโดนวะน่ะ
ข้างในข้างในข้างในได้ไว้ได้ไว้
อ้าวอ๋อหมอง น่าจะไปงานดำมั้ง
โอ้ช็อตของโรลินคืออะไร
พี่หม่องเป็นอะไรตายอะครับ ใช่ไหมใช่พี่หม่องปะ
ถนนเขายิงพี่กี่ครั้งสามครั้ง ถูกไหมสามนัด
ประมาณสามอะสาม
อ่ะเนี่ย
สามสี่ครั้งได้
เนี่ย เนี่ยอ่ะเนี่ยใส่ผมมีพยานอ่ะ ถ้าเขาถาม ถ้าเขาเถียงว่า ยิงแค่ครั้งเดียวเถียงเลยนะ เรามีพยานเรายิงสามครั้ง
แต่เขาจะฟังหรือเปล่าเขาก็ยึดสายตาเพื่อนเขาหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เราก็มีพยานเหมือนกันอ่ะ
เป็นว่าตำรวจก็เห็นเหมือนกันครับสองคนนั้นอ่ะ
ก็เราก็ต้องมาดูว่าตำรวจเขาจะพูดตรงกับเราไหม
อ๋อ
ตำรวจเขาจะดำหรือเปล่า แต่คงไม่ดำหรอกตำรวจที่นี่เขาดี
อืม
ถ้าปวดหัวนี่ใช่ไหมเหรอครับ
เอ้ยคุณถ่ายอะไรรูปผมฮะ คุณนักข่าวฮะคุณถ่ายรูปผมฮะ
อ่ะใช่
คุณนักข่าวคุณอะไรนะฮะคุณ
เจมาเจมาเจ
พี่อย่าควักพี่อย่าควัก
ถอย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 
พี่เก็บเดี๋ยวนี้
เก็บก่อนพี่ก่อนเราเตรียมกันอยู่
448 448เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
นี่เขาไปทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาท่านั้นแหละ
ทำไมจะขอโทษประชาชนมันยากเย็นจังเลยฮะ
เยโด
รบกวนคุณวิลลันพูดตามสคริปต์ด้วยนะครับ
สวยครับ
ปวดหัวมากเลยครับ อะไรครับเนี่ยขับรถ
ปวดหัวมากเลยครับ
แต่อยู่ดีอ่ะต้องมาตายเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โหเลือดเต็มเสื้อ
ปวดหัวเนี่ย
โอเคครับเรียบร้อยฮะสวย
ขอบคุณครับ
โอเคสวยครับ
ป้าพี่มองเขา
เราต้องเล่าไหม
เขาอะไรครับ
ไม่มีครับ
ไม่เล่า
อ๋อสภาต้องยืนตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
ถนนกินตำรวจเหรอถนนกินตำรวจเข้าไปเหรอติดคุก
ไม่ใช่
พี่ส่งรูป
ไม่ใช่ครับ
ทำเป็นป่ะหรือให้พี่ทำ
ถูกไหม
ว่ายอค่ะ
ถูกไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราต้องยืนตรงกลางอย่างนี้ถูกไหม
โอเคงั้นทำแล้วนะ
ตะเข้ใช่ไหมที่ยืนอยู่ตรงมุม
ยืนตรงกลางระหว่างใครอ่ะ
ตำรวจกับแก๊งไง
ไหนตำรวจอ่ะ
อ๋อยัง
ตอนนี้เหมือนยืนตรงกลางระหว่างขาอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย
แท้
ทำเฉพาะไม่เรา
ไหนตะเข้คือใส่ชุดไหนวันนี้
สวัสดีครับ
ใส่หมวกนั่นอยู่นั่นพี่หา
พี่
ใส่หมวกแล้วก็ใส่ชุดตำรวจ
เต็มยศเต็มยศ
ยินเสียงฉิบฉับฉิบฉับ
ยศเต็มยศ
คุณสิงโตมีอะไรจะพูดไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ๋อเปล่าครับผมอยากให้สายตาพวกผมมีเป็นที่สิ้นสุดบ้างครับ
สายตาคุณน่ะมันเจ้าชู้เชื่อถือไม่ได้หรอก
อุ้ยอันนี้ยิ่งกว่าสิ้นสุดอีกอันเนี้ย
แก้วเองนะอันเนี้ย
อันนี้ไม่หานะร่อนอันนี้หาหนึ่งลงตัวนะ
ผมพูดเล่นครับ
หัวฟ้าตาแดงก่ำ
เรียบร้อยเทพโดนจับ
ตอนนี้ไม่อยากให้เครียดสิงโตแม่งเครียด
เทพโดนปีศาจจับ
แล้วหนู
เข้าคุกไปแล้ว
หนูไม่ได้พูดถึง
เทพใช่ไหมมึงเทพใช่ไหม
นู่น
ใช่เที่ยงคืนนี้วันที่7ใช่วันที่7เที่ยงคืน
ไม่รู้หรอกว่ามันจะรอด
ไม่ว่างไม่อยู่เฮียนี่ไง
นั่นน่ะยืนอยู่นั่นน่ะ
ใครอยู่นี่ค่ะ
อุ้ย
ไก่อยู่นั่นเหรอนะนั่น
มา
ไปนะ
เอาละ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
สวัสดีครับคุณลำตัว
ปล่อยมือกันผมก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
มาไปจับทำไม
มาฮะเดี๋ยวไปลูกไปลูกอย่าบอก ช่วงเวลานั้นนะครับที่ผมตักเตือนคุณว่าให้คุณถอยออกไปมันเป็นเหตุนะครับสุดวิสัยนะครับแล้วก็
แล้วคุณล็อกมือผม
ฉุกละหุนะครับ
เองก่อน
คุณล็อกมือผม
ฟังเขาพูดก่อนใจเย็นสิงโต
ฟัง
คุณล็อกมือผมโดยที่ไม่ขออนุญาตได้ครับ
ไม่เขาพูดให้จบก่อนสิงโตจีนเป็นนะพูดตำรวจ
อ้าวใครพูดเนี่ยผมเหรอ
ใช่ครับ
คุณผู้ชายครับ นี่เป็นมาตรการเด็ดขาดคุณ สั่งให้ถอยนี่ตำรวจเตือนแล้วคุณน่าจะถอยนะครับนี่ผมย้ำเตือนตั้ง 3-4 รอบคุณยังไม่ถอย
คุณมาพูดเรื่องนี้เหรอครับ
ผมก็ต้องรักชีวิตผมนะครับ ตามมาตรการคุณมาเข้ามาใกล้ผมก็ต้องระวังตัว
เอาคุณพนามาแล้วนี่ไง
ฟังผมนะ แล้วผมควักอาวุธปะ
คุณพนา
ศักรินให้เข้ามาพูดเรื่องนี้
ขอขั้นจังหวะไม่นึงนะคุณพนาส่ง
ผมได้ควักอาวุธปะ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับ
คุณยิงผมไม่โดนคุณยิงผม
ให้กับ Facebook ผมก็ได้หรือว่า Facebook
ประมาณ 3-4 ครั้ง
น้องบูอัชราก็ได้นะ หรือส่งมาใน message ใน Twitch นี่ก็ได้นะครับง่ายๆที่ผมส่งไป
ฟังไหมไม่
บนรูปจดหมาย
แต่พี่ตำรวจก็เห็นนะครับอยู่ใน
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
แล้วคุณล็อก
คุณพนาได้แก้วนะ
ขออนุญาตไหม
โอเคขนาดนั้นก็ต้องนะครับ
อ้าวแล้วผมป้องกันตัวผมอะไรได้บ้าง ผมป้องกันอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
หนึ่ง
เราเตือนคุณไปแล้วนะครับ
คนที่ถูกกระทำคือ
เดทพี่ว่าเราต้อง
ตะเข้
พี่ไม่ถูกเหรอ
พี่ถูกกระทำจากใครล่ะผมถามแค่นี้
อ้าวแล้วพี่ถูกกระทำอ่ะจากคนในแก๊งพี่อ่ะพี่ถูกกระทำไหมพี่ถูกไหมอ่ะ
มันคือ
แล้วพี่โดนยิงพี่ถูกกระทำไหม
มันเป็นเหตุจากการป้องกันตัวพี่
อ่ะแล้วพี่ป้องกันตัวอะไรพี่ได้บ้าง
เฟซปังก็ได้
ก็คือตำรวจไม่เคยฟังไงถ้างั้นพี่ไม่เอาก็ได้ขอโทษอ่ะไปเถอะ
พี่ศักรินให้เขามาพูดเรื่องนี้แค่นี้ใช่ไหมครับ
พี่ปีเตอร์ต้องเข้าใจก่อนว่าตะเข้ก็ไม่ได้ผิด
เขายิง3 นัดมันก็ไม่ใช่ว่ามากเกินไปครับ
เดี๋ยวนะผมได้ยินอะไรตะเข้ไม่ผิดแล้วพี่ผิดเหรอ
แต่พี่โตไม่ได้ควักอาวุธนะครับ
พี่ผิดเหรอพี่ก็ไม่ผิดถูกป่ะ
คือถ้าในแง่ฝั่งพี่
ถ้าถนนมีคนวิ่งมาแทงถนนถนนจะทำยังไงถ้าเป็นตำรวจ ถ้ามีเพื่อนเขาอีกอยู่ตรงนั้นถนนจะทำยังไง
โหถ้าพี่จะแทงนะพี่ควักตรงนั้นอ่ะง่ายกว่าจริงๆพี่จบงานง่ายกว่าอีก
ไม่มันตอนนั้น
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกไงก็พี่ถึงบอกไงว่าดูเจตนาพวกพี่บ้างดิ
มองมุมแก๊งหนูถ้าแก๊งหนูโดนจับแล้วพี่จะไม่วิ่งเข้าไปหามหรอครับ
เข้าไปหามคือ
เข้าไปถามอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไร
ถ้าเป็นตำรวจต้องเข้าไปสิทำไมจะไม่เข้าไป
ขอบคุณพนาร้อยบิตนะฮะอย่าลืมด้วยนะครับ
วิ่งเข้าไปหาพี่
อย่าลืมที่อยู่ชื่อเบอร์โทรนะ
ตำรวจคนนี้โดนแทงนะถนนเขาโดนแทง
พี่โดนก่อน
เขาโดนแทงตำรวจ
ก็พี่โดนก่อน
เขาโดน
คือการที่เอด้า แทงพลาดไปโดนคุณตะเข้ที่อยู่ข้างสิงโตเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่การที่คุณตะเข้ ยิงคุณสิงโต3 นัด
หนึ่งเขาได้กล่าวเตือนไหมถามตะเข้กล่าวเตือนเขาไหมว่าให้คุณสิงโตออกจากพื้นที่
มันพิมพ์มาแล้วขอบคุณครับ
ก่อนที่จะกล่าวเตือนอ่ะคุณยิงผมก่อนไม่ใช่เหรอ คุณพูดความจริงหน่อยดิ
อ่ะตะเข้พูดออกมา
เตือนคุณไปหลายรอบแล้วครับคุณผู้ชาย
เดี๋ยวคุณพูดความจริงหน่อย
เดี๋ยว
ถ้าคุณ
ความจริงครับให้คำสัตย์ ปฏิญาณเลยครับว่านี่
แล้วผมถาม
จริงทุกประ
แล้วผมถาม
การครับคุณผู้ชาย
แล้วผมถามอ่ะแล้วสิ่งที่ผมพูดอ่ะ มีใครเชื่อปะก็ไม่มีถูกปะเพราะคุณก็เชื่อแต่ฝั่งคุณถูกปะ
ทางลงข้างล่างทั้งหมด
นี่ไงผมถึงบอกว่าเสียงพวกผมมันไม่มีความหมายไง
คืออย่างนี้ครับ คือตะเข้มันไม่รู้หรอกว่าคุณจะทำอะไรเขาเขาโดนแทงนะเขาก็ต้องระวังตัวเขาก็ต้องขจัดความเสี่ยงทุกอย่างอ่ะในเมื่อ
อ้าวแล้วถ้าผมโดนยิงอ่ะ
ถ้าคุณพูดอย่างนี้พวกผมก็มีสิทธิ์
ป้องกันตัวพวกผมเหมือนกันนะ
ป้องกันตัวเหมือนกันนะ
ถูกปะล่ะ
ไม่ใช่พี่ปีเตอร์ แต่คือคนที่โดนแทงคือตะเข้
แล้วใครที่โดนแทงก่อน
คือเขาโดน
ไม่แต่สิงโตเขาไม่ได้ยิงไงเอ้ยสิงโตไม่มีอาวุธไงครับ
ใช่พี่ตำรวจ
พี่ปีเตอร์ต้องเข้าใจก่อนหนึ่งคือไม่มันอาวุธมันเข้าเลือดเลยครับ เข้าชีวิตเลยครับ
สวัสดีครับ
ไม่แต่พี่โตมือเปล่าไงครับ
ถ้าเกิดว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะควักตอนไหนด้วย
คือด้วยความที่เอด้ากับพี่สิงโตเป็นเพื่อนกัน
จังหวะ
ฟังนะ
ถูกต้องไหมพี่
ผมอาจจะใช่แต่ผมจะควักยังไงในเมื่อคุณยิงผม3 นัดแล้วคุณก็ล็อกผมเลย
เขาถึงเรียกว่าการป้องกันตัวไงพี่
จากความเสี่ยง
ที่จะเกิดอ่ะ
ตอนนั้นมันเกิดการต่อสู้กันแล้ว
ไป
ไปเถอะผมว่ามัน คือเขามีสิทธิ์ป้องกันตัวแต่เราไม่มีอ่ะเท่าที่ผมฟัง
นั่นแหละตามนั้นแหละ
คือต้องเข้าใจก่อนครับพี่ป้องกันตัวจากอะไรอ่ะจากเอด้าเหรอที่เป็นเพื่อนกันเงี้ยเหรอ
ก็ป้องกันตัวที่
คุณในเคสนี้เนี่ยที่อยู่ดีคุณเอาปืนมายิงเนี่ยสิงโตเขาไม่ได้ควักอาวุธถูกไหม
ตำรวจต้องการป้องกันตัวจากเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วผมป้องกันตัวอะไรจาก
คุณก็ยิงเอด้าไปสิแล้วคุณมายิงสิงโตทำไมล่ะ
เอด้าโดนจับไปแล้วครับจังหวะนั้น
แล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมคุณต้องยิงสิงโตต่อ
แล้วทำไมต้องยิงผม
สิงโตเป็นเพื่อนกับเอด้าถูกต้องไหมครับ
แต่เขาไม่ได้ควักอาวุธถูกไหมครับ
ใช่แต่เขามีท่าทีดุดันเข้ามาแบบ
เขาอาจจะเข้าไปถามว่ายิงเพื่อนผมทำไมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคุณฟังเขาหรือเปล่าล่ะ
ตำรวจไม่มีเจตนาทำร้ายประชาชนอยู่แล้วครับต้องเข้าใจ
แต่คุณไม่มีเจตนาฟังผมไง
เขาก็ฟังครับ
สิงโตเขาก็อ้างว่าเขาไม่มีเจตนาทำร้ายอ่ะแต่เขายิงไง
อ๋อโอเคก็ตามนั้นแหละครับขอบคุณมากครับ
ครับครับยังไงก็ขอบคุณที่ความร่วมมือครับ
ครับขอบคุณที่ยิงผมนะฮะแล้วก็ล็อกกุญแจมือโดยที่ไม่ขออนุญาตขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
มาแล้ว
วิ่งโยนเลยครับ
อ่ะไหนต่อ
ไปไหนอะทีเนี้ย